ไถยะแปลว่าคนแปลว่าชอบอวด มีทั้งอวดสมบัติก็มี อวดความรู้ก็มี มีอะไรละมันช่างอวดซะจริงๆจ้ะ มีความรู้มันได้สักหน่อยหูยไปอวดเขา ก็จบป สี่มันจะได้ความรู้มันหน่อยมันคุยโม้อย่างก็เป็น professor นะมีเหมือนกันแต่รู้อะไรมันหน่อยแล้วโอ้ยเอามาคุย อันนี้อวดอวดสมบัติอวดความรู้ ไอ้บางคนอวดสมบัติอย่างที่เขาว่า มีทองเท่าหนวดกุ้ง นอนสะดุ้งจนเรือนไหว คือมีสมบัติอะไรเขาโอ้ยมันภูมิอกภูมิใจ แล้วชอบเอาไปอวดชาวบ้านว่าฉันมั่งฉันมีอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้บางคนไม่ สมบัติก็ไม่อวด ความรู้ก็ไม่อวด แต่อยากจะอวดว่าฉันนี่ สวยนั่นเนี่ยโอ้ยก็แต่งไปเถอะ ชาวเวิกหน้าชาววากหลังอะไรก็แล้วแต่ละอยากจะให้เขารู้ว่าฉันสวยไม่เบาเหมือนกันนะ แต่งหน้าแต่งตาเป็นลูกครึ่งไปเลย ผีครึ่งคนครึ่งแต่งเข้าไป แล้วมันก็เป็นเข้ามาอย่างนั้นแหละ ขอให้ได้อวด คุยฟุ้งมันเจ็ดบ้านแปดบ้าน ก็มี อันนี้ตามต่างจังหวัดต่างๆถ้าเราไปมักจะได้ยินกัน บางคน คือเมื่อก่อนเนี่ย การที่จะเข้ามากรุงเทพเนี่ย มันเข้ามาไม่ง่าย รถรามันไม่ค่อยเออมันไม่ค่อยมีเหมือนปัจจุบันนี้ เออ แล้ววิ่งก็ไม่เร็วเหมือนอย่างนี้เพราะถนนหนทางยังดีไม่พอ อย่างเมื่อก่อนนี้ จากจังหวัดกาญจนบุรีมากรุงเทพนี่ มาเช้าเย็นกลับนี่ไม่ทัน ทั้งๆที่ระยะทางเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเท่านั้น แต่มาเช้าเย็นกลับไม่ทัน รถมันวิ่งช้า แล้วก็ทางมันก็ไม่ค่อยจะดี เพราะฉะนั้นจะเข้ามากรุงเทพแต่ละทีนี่เรื่องใหญ่นี่ขนาดร้อยกว่ากิโลนะถ้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆจะเข้ากรุงเทพนี่มันยิ่งยาก ก็มีคนบางคนมีคนบางประเภท ชนิดขี้โอขี้อวดนี่ละ พอเข้ามากรุงเทพ บางทีน่ะมาเยี่ยมญาตินะไม่ใช่ญาติไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอก เป็นคนใช้บ้านเขา ก็มาอยู่กับพักบ้านญาติที่เป็นคนใช้แต่โอ้โหกลับไปต่างจังหวัดพอคุยฟุ้งใช่ กรุงเทพเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้นโม้เรื่อยไป ความจริงไอ้ที่มันไปไม่ได้เห็นของจริงอะไรเท่าไรหรอก ไปนอนอยู่กับคนใช้บ้านเขา แล้วเลยต้องถูกเขาทำใช้ทำงานเป็นค่าข้าวเขาไปอีกด้วยแต่มันขี้โม้ใจขาดเลย เหมือนกับคนบางคนในปัจจุบันนี้ ไปเรียนต่างประเทศสักหน่อยไปเที่ยวต่างประเทศสักหน่อยกลับมาคุยฟุ้ง อย่างกับว่ามันรู้ประเทศนั้นดีเต็มประดาเลย เอาคนอย่างนี้ ก็มีอยู่ในโลกแต่ใครมันจะเป็นอย่างนี้ก็ช่างหัวมันเถอะสำคัญว่าเรานั่นแน่ เป็นบ้างหรือเปล่า มันนั่งสมาธิหุย ฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้หุยดวงสว่างที่ว่าเรื่อยนะราชโอหลับตามืดตื้อมาคุยปฐมมรรคอย่างนั้นกายมนุษย์ละเอียดงี้เปล่าหรอกมันไม่ได้เห็นหรอก ฟังขี้ปากพระอาจารย์ท่านว่ามันมันก็ว่าต่อไป เมื่อสมัยอาตมาฝึกสมาธิใหม่ๆก็เจอปัญหานี่แหละ คืออยากจะได้คนที่เขาอธิบายเก่งๆฝึกเก่งๆมาเป็นครู พอได้ยินใครเขาพูดเรื่องสมาธิเราก็รีบกระแสะเข้าไปชะละเข้าไปฟังเพื่อจะได้อะไรแต่อะไรความดีออกมามั่งจะได้มาฝึกต่อ ก็ปรากฏว่า พอเข้าไปฟังไปคุยเขาจริงๆนะปะโถเอ้ย อันนี้ทำไม่ได้เหมือนกับเราละเนี่ย มันไปเอาจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคเอามันจากเล่มเดียวกับเราเลยแล้วมันเอามาโม้เนี่ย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  อย่างนี้ยังดี นี่เจอกับตัวเองใช่แทบเป็นบ้าไปเหมือนกัน ไปได้ตำรามาเล่มหนึ่งตำราฝึกสมาธิ ให้ชื่อว่าวิชาแปดประการใครเขียน หลวงวิจิตรวาทการเขียน ตอนนั้นมันอ่านหนังสือไม่เป็น เวลาอ่านหนังสือไม่เคยอ่านคำนำเลย ไม่ได้เคยอ่านคำนำละเอาจากตัวหนังสืออ่านเรื่องก็อ่านกันไปเลย ก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้นะสอนวิชาแปดแปดประการเรื่องวิชาแปดประการ เป็นวิชาทางพุทธศาสนา หลวงวิจิตรวาทการท่านเป็นผู้เขียน พอได้ยินชื่อหลวงวิจิตรเราก็มีความเชื่อมั่นในท่าน เพราะว่าหนึ่งท่านก็เคยบวชเป็นมหามาก่อน สองท่านก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อน แล้วมีความรู้ทางด้านอักษรศาสตร์อย่างดี ท่านเขียนวิชาแปดประการคือเป็นเรื่องของวิธีฝึกสมาธินั่นเองและท่านเคยไปอยู่ในอินเดียเป็นทูตเป็นทูตประจำประเทศอินเดียอยู่หลายปี พอเห็นหนังสือเล่มนี้ของท่านก็รีบซื้อมาแล้วเอามาฝึกสมาธิตามนั้นเอ๊ยิ่งฝึกยิ่งเครียดยิ่งฝึกยิ่งเครียด ฝึกแล้วมันไปไม่ได้เลย ก็นึกว่าเอ๊ะเรามันคง บุญน้อยวาสนาน้อยก็เลยเอาเก็บไว้ก่อน วันดีคืนดีเอ้าเอามาเปิดอ่านอย่างละเอียดละออแล้วลงมือทำอีก ก็เครียดอีกแหละ เครียดเอาหัวจะระเบิดตาย มีอยู่วันหนึ่งตอนอยู่ต่างประเทศ ว่างๆมันมีหนังสือจากเมืองไทยติดไปได้ไม่ติดไปไม่กี่เล่มก็มีไอ้เล่มนี้อยู่เล่มผมก็หยิบมาเปิดอ่านดูคราวนี้อ่านตั้งแต่หน้าแรกแรกนะ เปิดอ่านหน้าแรกไปไปคำนำ ไปถึงบรรทัดหนึ่งในคำนำนั้น ให้ทุเรศตัวเอง คุณหลวงวิจิตรท่านก็บอกแล้ว ท่านไม่ได้โอ้อวดนะ ท่านไม่ได้โอ้อวด มันก็มีมีอวดมาเหมือนกันแหละแต่แต่ว่าขนาดไม่ไม่มากหรอกแต่ว่าก็ก็ก็ผลร้ายทีเดียว ท่านบอกข้าพเจ้า ไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อนเลย <laughs> แต่ว่า เมื่อตอนเป็นพระภิกษุ ได้เรียนภาษาบาลีมีความสามารถในการแปล เป็นที่ยอมรับนับถือในสำนัก พระอาจารย์ของท่าน เพราะฉะนั้น เอ่อแล้วก็มีความสนใจในเรื่องการฝึกสมาธิแต่ว่าไม่เคยฝึก เมื่อมีโอกาสไปประเทศอินเดียก็ไปเห็นเขาฝึกสมาธิกันก็เลยพยายามรวบรวมเขียนเป็นตำรับตำราเท่าที่ความเข้าใจของข้าพเจ้าจะอำนวย ข้าพเจ้าจึงได้เขียนหนังสือวิชาแปดประการนี้ขึ้นมา เป็นการเขียนของคนที่ไม่รู้ ไม่เคยฝึก แต่เราไม่รู้ว่าท่านไม่เคยฝึก เห็นชื่อของท่านเป็นประกันก็ลงมือฝึกตามที่ท่านเขียน เคราะห์ดีนะไม่บ้าตายไปซะก่อนนี่เป็นอย่างนี้ นะ นี่ขนาดท่านไม่ได้โม้อะไรเลยนะท่านก็สารภาพว่าท่านไม่เคยฝึก นะ ยังพลาดอย่างนี้นี่ถ้าท่านโม้เนี่ยอุ้ยท่านเคยฝึกมาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้โดยมีความเป็นรัฐมนตรี กระทรวงต่างประเทศความมีความเป็นทูตของท่านเป็นประกันเนี่ยโอ้โห คงจะมีคนบ้าไปอีกเยอะนะ นี่ขนาดไม่ได้ไม่ได้โม้อะไรเนี่ย เรายังย่ำแย่ถึงป่านนี้ และเพราะการฝึกอย่างนั้นตามที่ท่านเขียนเอาไว้ ได้มีผลร้ายกับอาตมาติดต่อมาเป็นสิบสิบปี คือมันเลยติดนิสัยฝึกตามของท่านแล้วแล้วก็ ติดนิสัยไม่ดีมาอันคือ ชอบ อะไรล่ะ คือ เวลานึกนิมิตมันจะนึกแรงๆเคยเพราะการฝึกของท่านทำไง ให้เอาน้ำใส่แก้วให้เต็ม ถือแก้วไปสุดแขนแล้วมองให้เห็นไอ้น้ำเนี่ยให้นิ่ง มันก็เพ่งสิ มันเพ่งเคย วันหลังเวลากำหนดนิมิตมันก็เพ่งแรงจัดไป มันก็เลยเครียด ไม่บ้าตายซะก่อนก็จัดว่าโชคดีจริงๆเลยนะ เพราะฉะนั้นพวกเราต่อไปวันหน้า ถ้าจะอ่านตำรับตำราของใครละหนึ่งอ่านคำนำด้วยแล้วสอง อย่าเพิ่งเชื่อเอาเอาเป็นตำรับตำราไปทันทีอ่านแล้วพิจารณาด้วย ดูว่าไอ้เจ้าคนเขียนเนี่ยมันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า ถ้ามันยังไม่สามารถจะทำได้จริงหรือว่ายังสงสัยว่ามันจะทำมีความสามารถอย่างนั้นหรือเปล่าก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมันนักเดี๋ยวพลาดไป หลวงพ่อพลาดมาแล้วนะ พวกเรานะ ใครที่ยังติดนิสัยชอบโมอยู่ระวัง แม้แต่ผู้ที่ฝึกสมาธิเนี่ยหลวงพ่อเจอบ่อยๆแล้วเสียดายแทนเขา คราวนี้ขึ้นไปที่เชียงใหม่ก็ไปเจอนักฝึกสมาธิทางโน้นก็อีกแหละ เป็นไง เขากำหนดได้แล้วเนาะนิมิตองค์พระเนี่ยกำหนดได้ใสไหมใส ใสขนาดไหน ก็ใสขนาดดวงแก้วนี่ แต่พอถามเขาเป็นไงใสไหมใสใสขนาดไหนอุ้ยเพชรสู้ไม่ได้นะ นี่ขนาดเป็นนักฝึกสมาธิอุ้ยเพชรสู้ไม่ได้นะ เหรอองค์ใหญ่ไหมใหญ่หน้าตักเท่าไหร่ โอ้โหหน้าตักนี่ เบาเบานี่ยี่สิบวานะ ปะโถองค์แค่นี้แหละ ก็อุตส่าห์โมกัน แล้วเป็นยังไง คือโม้กับคนอื่นก็แล้วไป โม้กับพระสงฆ์องค์เจ้า แล้วมันก็เลยมีความแหนงใจอยู่ข้างในลึกๆเลยจากองค์แค่นี้เหลือองค์แค่ฝ่ามือ ก็โม้ จากองค์ขนาดนี้เลยเหลือองค์แค่ฝ่ามือที่ใสขนาดนี้เลยขุ่นๆเป็นสีขาวๆเหมือนแผ่นกระดาษไปชิบ นี่นักฝึกสมาธินะ ยังมีอย่างนี้นะถ้าพวกเราอย่าไปเป็นกันเชียวนะ พลาดอย่าไปทำ เนี่ยเป็นกันอย่างเนี้ย บางคนก็ถือได้แค่ศีลแปดอุ้ยคุณเคยถือศีลเออคือถือเคยถือศีลแปดไหมเคย แหมสบายสบาย ถือนานไหม ถืออยู่วัน ไอ้วันนั้นก็ไม่ใช่วันหรอกต้องบอกว่าครึ่งวันเนี่ย เพราะอีตอนเช้าไม่ได้ถือมารับศีลแปดอีตอนอีตอน ตอนเที่ยงนะ มารับศีลแปดอีตอนเที่ยงพูดง่ายๆกินข้าว กินข้าวเสร็จเรียบร้อยไอ้ตอนเช้าเขียนคิ้วทาปากหน้าเปลอะมาเชียว แล้วมารับศีลครึ่งวันครับความจริงรับครึ่งวันนั้นแต่ว่าเลยตามเลย ไหนๆมาเขียนมาแล้วไม่เอาออกอีวันนั้นน่ะ เพราะไอ้ศีลแปดที่ว่ารับก็ยังรับไม่เต็มแปดอีกแหละแต่หูยไปคุยอานิสงส์ศีลแปดฟุ้งใช่ เอออย่างนี้ ก็มีด้วยนะเออเคยเจอ ใครที่มีอาการอย่างนี้หยุดจ้ะไม่งั้นสมาธิฝึกให้ตายก็ไม่ก้าว เมื่อหลวงพ่อมาฝึกสมาธินะ มาครั้งแรกเนี่ย คุณยายเนี่ยคุณยายอาจารย์ของเรานะท่านก็มีลูกศิษย์มาแล้วเป็นพันเป็นหมื่นนะ มีเป็นพันเป็นหมื่น หลวงพ่อมาทีหลังตามหลวงพ่อธรรมชโยไป แล้วพอแล้วก็หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็ควบคุมการฝึกให้ หลวงพ่อธรรมชโยเองท่านก็ไม่ใช่เป็นลูกศิษย์คนแรกของคุณยายหรอกท่านก็เป็นลูกศิษย์คนที่กี่พันแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่า ท่านฝึกจริงจัง นะ แล้วก็ได้เท่าไหร่ท่านก็พูดเท่านั้น ท่านไม่ใช่คนขี้โม้ ก็เลยแซงแซงรุ่นพี่ไปเรื่อยๆไอ้รุ่นพี่ๆนั่น อย่างที่ว่าละกำหนดองค์พระได้แค่คืบมันว่าโอ้โหเป็นวาหนักเข้าองค์พระเลยเล็กลงเล็กลง พระไอริสโกหก ใสแค่พลาสติกอุ้ยใสอย่างกับเพชรมันก็รีลงรีลงในที่สุดมืด มืด พอมืดเข้าเนี่ย ไอ้เจ้าพวกนี้ไอ้ฤทธิ์ขี้โม้ของมันนี่แหละ พอมืดเข้า แทนที่จะได้รู้คิดว่าเนี่ยมันมืด มันกลับมาด่าคุณยายอาจารย์ซะอีกว่าเนี่ยคุณยายอาจารย์เนี่ยลำเอียง รักลูกศิษย์ไม่เท่ากันดูสิเนี่ยไอ้ลูกศิษย์มาทีหลังยังเทรนท่านเก่งกับมันอีกนะไปอย่างนั้น แทนที่จะรู้ตัวว่าที่ไม่ได้ดีนะเพราะขี้โม้ขี้อวดชอบโกหก ไม่คิดอย่างนั้น กลับไปหาว่าอาจารย์น่ะรักลูกศิษย์ไม่เท่ากันสอนหลวงพ่อธรรมชโยมากกว่าเขา แล้วก็เลยออกจากสำนักไป มันก็มืดหมด นี่เป็นอย่างนี้ ก็ขอฝากกับพวกเราเอาไว้ใครจะได้ไปเป็นกันนะ เสียดายบางคนกว่าจะฝึกได้จนกระทั่งกำหนดนิมิตได้ชัดๆเนี่ย เสียเวลามาเป็นปีๆแต่ว่าติดนิสัยขี้โม้ครับเลยหายไปอย่างน่าเสียดาย หายไปอย่างน่าเสียดายเจอมาหลายรายเต็มทีนะ อย่าเป็นนะ ได้ทำได้อย่างไรนะทำอย่างไร ก็จะพูดอย่างนั้น และถ้าพูดอย่างไรก็จะต้องทำให้ได้อย่างนั้น ถ้าทำอย่างเนี้ยปากกับใจมันตรงกันแล้วศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลย เราจะไม่ยอมเป็นคนโม้เราจะไม่ยอมให้ใครมาว่าเราเป็นคนโม้คนโอ้อวดได้เลย เราจะเป็นคนที่คำไหนก็คำนั้น พอทำอย่างนี้แล้วก็ทุกภพทุกชาติแล้วก็มันจะเอาตัวรอดนะ